อีกสองบาท
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด โอ้ ยี่สิบแปดแล้วพี่น้อง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม
กินมือ
ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
ยายสินั่งว่าไปเสียเงินหัวสอง
ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กคหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าเจ็ดห้า ศูนย์สี่แปด
คนโกงหมุน
ครับเลขล่างก็ออก ห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ
เว้ยยังหมุนเลย
เอาไปยังสาร
ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง
สาม
นี่ครับงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กคสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่แต่ว่าปูมาเน้นที่สามพี่น้อง สามหนึ่งสามหกสามแปด
โอ้ยหน่อย
มาสี่พี่น้อง
สาม
โอ้พอเตรียมบ่ท่านในนั่นตัวนี้
เดียวเดียวเดียว นางเอาดีบันนางกาเป็น
โอ้ย
ครับสี่แปดเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ กับปู่ศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วแต่ว่าตัวเน้นว่าเขาพี่น้องเข้าตัวที่บ่เน้น นะครับ เอาไผโศกไผมันพอเตรียมก็ดีใจนะครับเด้อกับปู่ศูนย์เจ็ดนาะพี่น้องเนาะสี่แปดเข้าตรงๆ นะครับ
ว่าหลายๆ
เอามื้อนี้พอเตรียมพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
เอาเงินคืนเด้อ บ่ได้เอาคืนแลกแลกเป็นใบ
เอาแล้ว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  แจกบาทก็คือ
แล้วก็มีใบ
ครับวันจันทร์
เอาอันนี้เอาอันนี้ สี่สิบ เอาอันนี้เอาอันนี้
เขาเขาเหรียญ
ยี่สิบเก้า
เอามาเอาเอาไว้นะ
อย่ามาเหรียญมันบ่มีเงินหน่อย
สี่สิบ
เอาเงินหาเอาเงินหาบาทเลย
สี่สิบห้า
เอาเงินหาบาทเลย
เอาเอามาห้าบาท
แม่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 สี่สิบเอาไปเพิ่ม
มาห้าบาท
อืมเงินเหรียญ
แต่ว่าแลกแลกเอาหา
เข้าใจว่าเหรียญ
อืมเอ้ยมันก็ให้ที่เอาไว้เด้ อีหยังเลยแลกเป็นห้าบาท
เอาเอาเอาเหรียญงามๆเนี่ยเข้าใจว่างามๆยี่สิบบาท
เอาไปสามเหรียญ
บัวละเหรียญห้า
บ่แม่นเอื้อยขอแลกเหรียญหาไหม
เหรียญห้าสี่สิบ
ใช่ นี่อันนี้ห้าบาทเด้อเข้าใจบ่นี่นี่ขอสองเหรียญนี่มันเป็นจั่งซี้เบิ่ง
ให้เป็นกำ ฟังฟัง
นี่ อันนี้
อันนี้สองบาท
สอง สาม สี่ห้าอันนี้เป็นห้าบาทโอเคบ่
เอาเอาอย่างมาได้โอเคว่า
นับให้แน่นับให้แน่นับบ่เป็น
ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง
นับมากเก้า
สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า
นี่เอายี่สิบบาทนี่เงินไหลเก้าไหลเหรียญ ประมาณยี่สิบสิบเหรียญห้าสิบเหรียญ
เฮ้ยของเออเออหลายกว่ามึงมา อืม
อืม เย็นกับยี่สิบเดียว
เอาแม่แรกนี่เด้อนี่เบิ่งตะวันก็สิมีเงินยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า
ครับบนล่างวิ่งรูด
สี่สิบ
คนหลายๆไปบ้าน
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม
หนึ่งกับสองนะพี่น้อง
สี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
คนหลายๆไปบ้าน
ครับเน้นที่สอง
เอาลาไปเราก็กอดมันเจ๊
เอาเอาใส่นี่เบิ่งมันสิบ่เสียโอเคบ่เอาใส่นี่ได้กลับบ้าน
ครับ
อืม
อ้า ห้าสิบเอ็ดบ่ได้ห้าสิบ
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
อืมอืม
เดี๋ยวยับใส่ยับใส่
สาวใช่สาวไปหาคนหน่อย
เด้อไปหาเพิ่นหน่อย
เออ
ฝากฝากใส่อันนี้ของเหลือเด้อ
ลาคุณว่าคุณ
หนึ่งสอง
เรียน
หนึ่งสาม
ตอนเดียวเลยหาที่สามหาที่สี่หาที่ห้า
หนึ่งสี่
มือน้ำ
ไปหาที่ห้า
นะครับ
มือน้ำมาอย่างนี้
ได้มื้ออื่นล่ะ เอออืม
ว่าอย่างไปโรงเรียน
มื้อนี้เออวันที่
อืม
ยี่สิบแปด ไปโรงเรียน
อืม
บอก มื้อนี้วันอาทิตย์
สองเจ็ด
อื่นไปโรงเรียน มื้ออื่นวันจันทร์
วันจันทร์
มื้ออื่นบ่ได้ไป
วันหลังยึดจะเซ่
มื้อนี้วันเดือนเธอเออวันเกิดนายหลวง
สองสาม
อืมวันเกิดพ่อนายหลวงเลยสิไปที่สอง
สองห้านะครับ
ไม่ได้จักบาท
ไปเซ่ที่ไหน
สี่สิบห้า คือจังสี่เด้อ
เอานั่งลงเตียงแล้วก็โอเค
มึงเอาของกูบ่
ห้าสี่
นี่เทลงสอนกันเลย
เอาของกูบ่เดี๋ยวกูให้เออไปสามเหรียญเลย เอาหาบาทพ่อพ่อว่ามึงจะ
ห้าสอง
เออ
ว่าละผู้ใดมาทำไงกับทำนั้นละ
ตะวันถามเองนะ
ห้าสาม
มืออื่นวันหยุดหรือวะ
นะครับ
แม่นผู้ใดวันให้เอื้อยอยู่บ่ให้จำเป็นก็เอาโลดเอาเหรียญเดียวกับพ่อ เอาแค่ห้าบาท
เอาจักบาทอ่ะ เอาเอาทิ้งขยะบาทครับเจ้า
เอาห้าบาทก็ได้
อืมฝากเก็บไป
เหรียญเดียว เอาก็เอา
ครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง
เหลือง
ครับสำหรับปูเน้นเนาะพี่น้องเนาะเน้นที่สองก็จะมี
เดี๋ยวสอนการบ้านทำมือการบ้าน
ถ้ากันกินให้หมด หมดร่างประมาณเลย
ขอบคุณนะ
อืม
ครับสังเกตเบื้องสองห้าห้าสองพี่น้องกับกับตัวกันไว้นะครับ
เอาแขนมา เอาแขนมา
เอาไว้ตอนน้องมันเนี่ย
ถอยไปเล่นเกมเล่นเร็วเมื่อกลับเวลา เล่นน้ำยาก่อน
อืมอยากเมียก็เมื่อไว้ว่า เงินยายก็หมดเต็มแล้ว
เขาเอาเงิน
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
สองห้าห้าสองกับตัวกัน ครับพ่อแต้มกับเจเบิ้งนะพี่น้องเนื้อปูบนทรงมาให้นะครับ
เอาก่อนไปเก็บ
ไม่เห็น
ครับลาวพัฒนายี่สิบเก้ากคหกเจ็ดพี่น้องบนล่าง
เขาเห็นมันมันขนาดตะแกรงรถ
หนึ่งกับสองเน้นที่สองพี่น้อง ครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
คือหนาตะแกรงรถก็บ่มี
สองเจ็ดสองสามสองห้า ห้าสี่ห้าสองห้าสาม ครับปูศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ
เอาน้ำอยู่เด้
ครับชัดเจนนะครับ
คุณเด้
เอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเนื้อมักสอบตัวเด็กกะอย่าลืมกลับตัวไว้นำ ก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างวดนี้ก็สิหาหางนี่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเขา ตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากคสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่สองนะพี่น้อง ครับเน้นที่หนึ่งสองสองเจ็ดสองสามห้าสองสองห้ากลับกันไว้นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม